สวัสดีค่ะทุกท่านคะยินดีต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงนั่นเองนะคะและโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังเพราะนี่เป็นดวงรวมและเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนั่นเองค่ะสำหรับท่านใดที่ชอบดูดวงล่วงหน้าก็กดกระดิ่งตัวข้างบนตัวที่3รอไว้ด้วยนะคะเพราะว่าท่านจะได้เป็นคนแรกที่ได้เห็นคลิปล่าสุดของคนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงนั่นเองค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีมีนท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดนะคะชาวราศีมีนทุกท่านคะในช่วงเดือนตุลาคมปี 2567 นะคะโดยภาพรวมเดือนตุลาคมนี้ท่านจะเกิดการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างนะคะ หลายท่านในช่วงระยะเวลานี้จะได้เริ่มต้นลงมือทำอะไรใหม่ๆบางท่านก็ได้งานใหม่กับได้ร่วมงานกับ บริษัทใหม่ๆนะคะคือพูดง่ายๆได้งานใหม่ที่ดีกว่าเดิมปัญหาบางปัญหาหากท่านตั้งใจที่จะแก้ไขท่านจะแก้ไขสำเร็จนะคะ จะมีโชคมีลาภมีข่าวดีบางอย่างเกิดขึ้นมีการจบจากสิ่งเก่าๆเดิมๆได้ริเริ่มลงมือทำสิ่งใหม่ๆค่ะถ้าท่านจะทำเรื่องที่สำคัญมากๆให้ท่านรีบลงมือทำในช่วงครึ่งเดือนแรกนะคะจะดีที่สุดเพราะว่าอุปสรรคจะน้อยเป็นช่วงที่ท่านนั้นทำอะไรก็จะราบรื่นดีกว่าช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะและที่สำคัญท่านจะได้ร่วมงานกับเพื่อนร่วมงานคนใหม่จะได้ร่วมงานกับทีมงานใหม่ๆการเงินยังอยู่ในช่วงเดือนที่ดีค่ะเพราะว่าท่านมีดวงได้เงินที่ท่านไม่คิดว่าจะได้มีดวงได้ช่วยเหลือคนอื่นจะมีใครบางคนที่ท่านรู้จักเข้ามาขอความช่วยเหลือจากท่านแน่นอนแต่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรเท่านั้นเองนะคะเตรียมตัวรับมือเตรียมใจรอเอาไว้ได้เลยค่ะกับการที่จะมีคนเข้ามาหาเข้ามาขอความช่วยเหลือและ มีเรื่องที่ท่านนั้นจะต้องระมัดระวังให้มากๆด้วยนะคะจะเป็นเรื่องอะไรก็ฟังไปเรื่อยๆนะคะแต่ว่ายังไงก็ขอให้ท่านนั้น มีสติอยู่ตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นเรื่องการทำงานหรือเรื่องส่วนตัวนะคะจะทำอะไรอย่าได้ประมาทเด็ดขาดในช่วงเดือนตุลาคมนี้เอาละค่ะเรามาเริ่มที่การงานของท่านก่อนนะคะเป็นอันดับแรก ถ้าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะเรื่องของการงานอาจจะเกี่ยวกับเช่นงานมีการเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาต้องหยุดโปรเจกต์บางโปรเจกต์เพื่อหันไปทำโปรเจกต์อื่นที่เร่งด่วนกว่าหรือหันไปทำงานอื่นที่สำคัญกว่าหรือไม่ก็ในช่วงระยะเวลานี้บางท่านจะได้ร่วมงานกับทีมงานใหม่ๆได้ทำงานกับบริษัทใหม่อย่างที่บอกเอาไว้ตั้งแต่ตอนต้นท่านจะมีการจบจากอีกอย่างและจะได้ริเริ่มทำอะไรใหม่นะคะจะมีการจบจากสิ่งเก่าๆเดิมๆได้เริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆจะมีการเดินทางบ่อยมักจะมีเหตุการณ์ที่ท่านต้องเดินทางไปนั่นมานี่เป็นระยะระยะและท่านจะได้พบปะพูดคุยกับผู้คนมากหน้าหลายตาการติดต่อต่างๆนะคะจะมีการติดๆขัดๆอยู่บ้าง ต้องแก้ไขกับปัญหาก่อน หรือต้องรอคอยคำตอบอยู่บ้าง ยังไงก็อย่าได้ใจร้อนนะคะ อย่าเพิ่งท้อแท้ โดยภาพรวมแล้วถือว่าท่านจะทำสำเร็จในที่สุด หากมีปัญหาท่านค่อยๆแก้ไขนะคะ อย่าใจร้อนสำหรับการแก้ไขปัญหา ข้อดีในช่วงเดือนตุลาคมนี้ เป็นเดือนที่ผู้หลักผู้ใหญ่เมตตา ผู้ใหญ่จะคอยช่วยเหลือท่านทุกเรื่อง และทุกๆปัญหาจะมีทางแก้ทางออกเสมอ แต่จะต้องทำใจนิดนึงบางปัญหานั้น กว่าจะแก้ไขได้ท่านก็ คือพูดได้ง่ายลุ้นพอสมควรกับการแก้ไขปัญหานะคะ ค่อนข้างเหนื่อยนะคะ เหนื่อยมากด้วย และจะมีเรื่องให้ท่านนั้นต้องใช้ความ เป็นช่วงเดือนที่ท่านต้องใช้ความคิดอยู่ตลอดเวลาสำหรับท่านใดที่รับงานอิสระฟรีแลนซ์รับซ่อมรีโนเวทเดือนนี้งานของท่านจะเข้ามาเยอะมาก และท่านจะเจอกับงานที่ ยากๆค่อนข้างที่จะบ่อย มีดวงได้ช่วยเหลือคนอื่นอย่างที่บอกเอาไว้ตั้งแต่ตอนต้น ขอเตือนนิดนึงนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้อย่าไว้ใจคนอื่นมากทั้งเรื่องของการทำงานและเรื่องส่วนตัวนะคะ ระวังนะคะในช่วงระยะเวลานี้เพราะว่าท่านมีดวงถูกหลอกถูกโกง มีคนจ้องเอารัดเอาเปรียบท่านทุกเรื่อง นะคะ นิดๆหน่อยๆคนก็จะเอาเปรียบชาวราศีมีนเป็นคนที่โดนเอารัดเอาเปรียบบ่อยมากในช่วงเดือนตุลาคมนี้ และอย่าเชื่อ คนอื่นมากระวังถูกหลอกถูกโกง แม้แต่ การนัดหมายระวังการนัดหมายต่างๆด้วยนะคะ ระวังคนผิดนัดเลื่อนนัด อย่าได้ประมาทเรื่องของการนัดหมาย และอย่าได้ประมาทคนที่เข้ามาหาท่านโดยเด็ดขาด สำหรับท่านใดที่ทำมาค้าขายก็อย่าไว้ใจลูกค้ามากในช่วงเดือนตุลาคมนี้ ให้ท่านนั้นเซฟตัวเองให้ดีๆนะคะ ท่านรู้แหละว่าท่านควรจะทำยังไงในช่วงเดือนตุลาคมนี้สำหรับท่านใดที่เป็นพ่อค้าแม่ขายนะคะ หากท่านใดที่มีการ จ่ายเงินผ่าน การสแกนนะคะ ก็ระวังนะ เขาไม่ได้โอนแต่ระวังลูกค้าบอกโอนเงินนะคะ ระวังตรงนี้ด้วย และที่สำคัญในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ถ้าท่านติดขัดมีปัญหา อย่านิ่งอย่าเงียบและไม่ต้องเกรงใจ ท่านนึกถึงใครโดยเฉพาะผู้หลักผู้ใหญ่คนที่ท่านรักและเคารพ ให้ท่านเข้าไปขอความช่วยเหลือนะคะ จะสำเร็จ และสำหรับท่านใดที่อยากจะทำงานพิเศษควบคู่กับงานประจำ ถ้าท่านขยันขนขวายท่านก็จะได้ทำงานพิเศษควบคู่กับงานประจำนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้ และที่สำคัญ การทำงานมีอุปสรรคและปัญหาอยู่บ้าง นะคะ ติดขัดอยู่บ้าง แต่สุดท้ายแล้วก็ถือว่าท่านจะผ่านพ้นไปได้แก้ไขกับปัญหาสำเร็จสำหรับท่านใดที่ทำงานประจำนะคะ หากมีงานที่สำคัญให้ท่านนั้นเร่งลงมือทำตั้งแต่ต้นเดือนเลยนะคะ อย่าได้ประมาทการทำงานเด็ดขาด และที่สำคัญเหมาะแก่การนำสิ่งเก่าๆกลับมาทำใหม่ โดยเฉพาะท่านใดที่เป็นพ่อค้าแม่ขายนะคะ ลองนำสินค้าเก่าๆที่เคยได้รับความนิยม กลับมาปัดฝุ่นขายใหม่นะคะ อาจจะเป็นการปรับเปลี่ยนสูตรหรือไม่ก็ปรับเปลี่ยนแพ็กเกจก็ได้ วางขายใหม่ แล้วท่านจะ ขายได้ขายดี สินค้าเก่าๆจะได้รับความนิยมในช่วงเดือนนี้ ปากมีเสน่ห์ปากให้โชคให้ลาภ คนยังคงทำให้ท่านอึดอัดลำบากใจ และจะมีงานแทรกงานเร่งงานด่วนเข้ามา แต่โดยภาพรวมก็ถือว่าท่านรับมือได้ ทั้งกับคนรอบข้างและเรื่องงานนะคะ แต่ว่าอย่าได้ประมาทในสิ่งที่เตือนก็พอ และจะมีข่าวดีเข้ามานะคะ เกี่ยวกับงานในช่วงเดือนตุลาคมนี้ มาที่การเงินของท่านกันบ้างค่ะ การเงินของท่านในช่วงระยะเวลานี้ รายรับของท่านจะเข้ามาเพิ่มมากขึ้นนะคะ มีดวงได้เงินพิเศษ บางท่านทำงานประจำอาจจะได้เงินพิเศษจากงานประจำที่ท่านทำอยู่ เช่นค่าโอทีค่าล่วงเวลาอะไรก็ว่าไปนะคะ มีดวงได้เงินจากการพูดคุยผลประโยชน์ แม้แต่เอ่ยปากขอความช่วยเหลือจากใครก็จะสำเร็จ บางท่านมีดวงได้เงินจากสิ่งเก่าๆเดิมๆที่ท่านเคยทำมา และหากตั้งใจที่จะหาเงินจากตรงไหนท่านก็จะได้เงินนั้นมา ช่วงนี้ท่านจะค้นพบช่องทางใหม่ๆในการหาเงินนะคะ และปากมีเสน่ห์ แนะนำไม่ว่าท่านจะพูดคุยเรื่องอะไรก็ตาม ท่านจะต้องพูดคุยด้วยตัวเองเท่านั้น จะประสบความสำเร็จ ห้ามให้คนอื่นคุยแทนเด็ดขาด นะคะ และหากท่านติดขัดมีปัญหาเรื่องของการเงิน สุดท้ายแล้วท่านจะแก้ไขได้ เรียกได้ว่ารอดทุกเรื่องในช่วงเดือนตุลาคมนี้ หากท่านคิดว่าคงไม่รอด ถ้าท่านนั้นมุ่งมั่นตั้งใจที่จะแก้ไขปัญหายังไงก็รอด สำหรับค่าใช้จ่ายของท่านในเดือนนี้นะคะ หลักๆยังคงเกี่ยวพันกับเรื่องราวภายในบ้าน ค่าใช้จ่ายจุกจิกค่ะ ค่าใช้จ่ายจะมีเหตุการณ์ที่ท่านเสียเงินไปกับสุขภาพ หากไม่ใช่สุขภาพของตัวท่านเอง ก็อาจจะเป็นสุขภาพของใครบางคนภายในครอบครัวนะคะ ท่านจะได้ซื้อของชิ้นใหม่เข้ามาในบ้าน ซึ่งทดแทนของเก่าที่ชำรุดพังเสียหายไม่สามารถซ่อมแซมได้ จะมีค่าใช้จ่ายแบบปุบปับฉับพลันเข้ามา และขอเตือนนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ไม่เหมาะที่จะให้คนอื่นกู้ยืมเงิน ไม่เหมาะที่จะลงทุน ในส่วนที่ท่านไม่มีความรู้นะคะ ถ้ามีใครก็ตามเข้ามาชักชวนท่านไปลงทุนในสิ่งใหม่ๆ ให้ท่านปฏิเสธไปเลยค่ะ อย่าโลภมากนะ และอย่าใจอ่อนขี้สงสาร เพราะว่าท่านมีดวงถูกหลอกถูกโกง ให้คนอื่นยืมเงินไป เขาก็จะไม่คืนเงินด้วยนะคะ โดยภาพรวมการเงินของท่าน ถึงแม้ว่ารายจ่ายค่อนข้างที่จะสูง แต่ท่านก็จะหมุนเงินได้ ระวังคนผิดนัดเลื่อนนัดเรื่องเงินเงินทองทองให้มากๆนะคะ ที่สำคัญในช่วงระยะเวลานี้ ให้ท่านระมัดระวังคนจะทำท่านเสื่อมเสียชื่อเสียง ระวังคนกลั่นแกล้งรังแกนะคะ ระวัง คน หาทางรีเครดิตท่านไม่ได้ทำเขาจะหาว่าท่านทำ อย่าไว้ใจคนมากโดยเฉพาะคนที่ไม่ชอบหน้าท่าน ท่านใดที่ชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเบาได้เบานะคะงดได้งดไปเลยค่ะเพราะโชคลาภจบตรงนี้ไม่ค่อยจะโดดเด่นนะคะ โดยภาพรวมการเงินถือว่าหมุนเงินได้แต่อย่าประมาทด้านการใช้จ่ายก็พอในช่วงเดือนตุลาคมนี้ ข้าขออวยพรให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะคะกราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้า